ผมเห็นมีหลายคนขอผมเข้ามานะครับ ว่าให้ลองเล่น พี เค ตีไกลให้หน่อย และในวันนี้ผมก็มีโอกาสได้เล่นสักทีนะครับ เพราะว่า augment แรกมันเป็น augment ของ Living Force นั่นเองเนาะมันจะได้ไอเทม artifact มา ซึ่งไอเทมแรกที่ผมเปิดออกมาจาก Anvil ก็คือ Sniper Focus นะครับ กับ Fishbone ผมก็คิดว่าจะเอาอะไรดีระหว่าง Sniper Focus กับ Fishbone พี่เคเราใส่อะไรน่าจะเก่งกว่า ผมก็คิดว่าเอาเป็น Sniper Focus แล้วกัน เพราะว่ามันจะตีไกลกว่านะครับ Fishbone ถ้าเกิดผมไม่ได้ไอเทมตีไกลเพิ่มมาอีก มันจะตีแค่ สอง ช่องเองนะพี่เคนะครับไอ้ Sniper Focus คือมันตี สาม ช่องนั่นเองเนาะผมก็เลยเลือกมาเป็น Sniper Focus นะครับ ก็ต้นเกมผมได้มาเป็นตัวของดาเวนด้วยนะ ผมก็เลยคิดว่าน่าน่าจะเล่นเป็นไซเฟอร์นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดผมเจอกาลิโอปุ๊บผมจะเปิดเป็นไซเฟอร์แน่นอน แล้วผมก็จะเก็บ value จากไซเฟอร์ไป cash out นู่นเลยครับ รอบ stage ประมาณห้าขีดห้าเลย ถ้าเกิดทำได้เนาะแผนก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ และในรอบนี้คือผมเจอกาลิโอไง ผมเลยเปิดเป็นไซเฟอร์ได้เลยนะครับ ก็คือแบบโอ้โหไอ้เหี้ยเกมอวยจัดตอนนี้ <laughs> ไซเฟอร์สามครับมาแล้ว ก็คือเก็บ stack เรื่อยๆครับผมกล่าวว่าผมจะเล่นชนะเลยนะ เอา value จากการฆ่า unit ฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมจะไม่เล่นแพ้นะ ผมจะเล่นชนะเอานะครับ ก็คือเล่นชนะยาวๆไปเลยจน stage ห้าขีดห้าเราก็จะไป cash out นั่นเองนะครับ และด้วย encounter ของล็อบบี้นี้นะครับ จะทำให้เราเลือก augment ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะ augment ที่ สอง ผมเจอเป็น Hostile Takeover ที่จะเปลี่ยนให้ตัวของไซเฟอร์เรากลายเป็นสายเล่นชนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็คือเกมมันอวยเราจัดเลย ตอนนี้คือเราจะเล่นไซเฟอร์อยู่แล้ว แล้วแม่งเสิร์ฟ augment ที่ทำให้ผมแบบเล่นชนะเลยไม่ต้องเล่นแพ้นะครับความสามารถมันก็คือจะทำให้เราแบบได้เอ่อได้ stack จากการฆ่าตัวฝั่งตรงข้ามมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าจะได้เอ่อ stack จากการแพ้น้อยลงนั่นเองเนาะก็คือให้ไปเน้นที่เล่นเอ่อเล่น kill ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละเออผมก็เลยเลือกมานะครับ ผมอธิบายงงปะวะก็นั่นแหละครับก็คือเล่นชนะแทนเล่นแพ้ก็คือยิ่งฆ่าฝั่งตรงข้ามได้เยอะมันก็จะยิ่งทำให้เราได้ stack เยอะนั่นแหละครับ ประมาณนั้นเนาะโอเค ในรอบนี้นี่ผมน่าจะตัดสินใจ roll เลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไอตัวของดาเวนกับกาลิโอผมมี สอง ตัวแล้วว่าผม roll ไป สอง ทีฮิตกาลิโอสองดาวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แอบหวังว่าจะฮิตดาเวนนะ แต่ว่าไม่เอาละกันอัพแค่นี้พอนะครับ เพราะว่าผมได้ตัวของวายมาเรียบร้อยแล้วก็เลยเปิดเป็นสี่ไซเฟอร์ได้นะครับผมก็เลยแบบไม่ roll ต่อแล้วเก็บเงินดีกว่าเนาะโอเคแล้วเปิดไซเฟอร์สี่ได้นะครับ ก็จะทำให้ stack จากการฆ่ามันเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมคือเราฆ่าตัวหนึ่งเราได้แปด stack เลยนะเว้ยแล้วฝั่งตรงข้ามมันมีประมาณ หกเจ็ด ตัวเงี้ยก็คูณไปดิคือรอบหนึ่งเราก็ได้เยอะอยู่นะ แทนการเล่นแพ้นะครับ แล้วก็ save เลือดด้วยก็เป็นอีกหนึ่ง augment ที่เล่นกับ comp ไซเฟอร์ได้โหดอยู่นะ ถ้าเกิดบอร์ดเราแข็งพอนะครับ <laughs> อันนี้ผมต้องย้ำนิดหนึ่งนะ ถ้าเกิดบอร์ดเราแข็งพอนะครับ ถ้าเกิดบอร์ดไม่แข็งก็อย่าเลือกเลยครับไปเล่นแพ้เหมือนเดิมดีกว่า comp ไซเฟอร์เนาะโอเคก็จบ stage สองเรียบร้อยนะครับ ผมก็ win streak ยาวเนาะเงินก็มีอยู่ประมาณ สามสิบกว่าบาทก็ได้อยู่ไม่แย่นะครับในรอบนี้มีออฟโดนแฮ็กมาด้วยนะทำให้เราได้ไอ้ component มา สอง ชิ้นก็เป็น component ที่สามารถหมุนได้เหมือนแพนโดล่านั่นเองเนาะก็คือสุ่มมาเป็นไอเทมแต่ละอย่างในทุกรอบนั่นเองก็คือสุ่มนั่นแหละโอเค ผมก็ได้มาเป็นผ้าคลุมกับหมัดแล้วครับ ก็น่าจะปล่อยสุ่มไปก่อนเพราะว่าผมอยากได้ดาบมากกว่านะตอนนี้ผมจะทำ ไอ อี ให้พี่ดาเว่นเรานะครับ ก็บอร์ดเราตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรครับทุกคนผมก็เก็บเงินไปยาวๆเลยเพราะว่าผมอยากจะไป หาพี่เคที่เวลเก้าให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเจอเวลแปดก็จะดีนะ ก็น่าจะมีแวะ roll ที่เวลแปดนะครับ แต่ถ้าเกิดไปเวลเก้าหาพี่เคได้ก็จะดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเจอพี่เคตอนไหนนะครับทุกคน Augment ที่สองนี่ผมหยิบมาเป็น Heal is West นะครับ ก็คือจะทำให้บอร์ดเรามีดูดเลือดมากยิ่งขึ้นนะ มีดูดเลือดยังไงก็เก่งครับบอร์ดเราอะโอเค ผมลงไปเป็นคอกเมาส์นะครับ ให้มันติด Rapid Fire คู่กับดาเวนไปก่อน ดาเวนเราจะได้เก่งขึ้นนะ เราจะได้แบบ win streak ได้นั่นเองเนาะ แล้วรอบเมื่อกี้คือผมแพ้ไปแบบโคตรน่าเสียดายเลยเว้ย ถ้าเกิดผมชนะได้นี่ผมจะ win streak ยาวเลย แพ้ไปว่าดาเวนผมไม่มี Rapid Fire อะทุกคน แพ้เพราะว่างี้แหละ เออ เสียดายอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเก็บกันใหม่เนาะ เพราะบอร์ดเราค่อนข้างแข็งแหละ ดาเวนผมก็ของครบแล้วอะแต่ว่าข้อเสียคือบอร์ดผมยังไม่มีของแท้งเลยครับทุกคน กาลิโอผมยังไม่มีของเลย โอเคก็ยังได้อยู่นะ กาลิโอผมมีแค่ Sunfire ซึ่งมันมันก็ไม่ใช่ของแท้งขนาดนั้นนะเออ <laughs> โอเค ส่วนไอตัวของ stack Cipher ผมก็เก็บมาได้เกือบ สองร้อย แล้วนะตอนนี้นะครับ ก็เก็บเรื่อยๆครับจากการฆ่าฝั่งตรงข้ามแหละ ได้ตัวละ แปด นะครับ ถ้าเกิดได้ตัวละ แปด หรือตัวละ หก ถ้าเกิดได้เอ่อห้า Cipher นี่ผมว่าน่าจะได้ตัวละแปดป่ะถ้าผมจำไม่ผิด แต่ถ้าเกิดสี่ Cipher นี่น่าจะได้แค่ตัวละ หก หรือเปล่านะ ถ้าเกิดผิดก็ขออภัยนะครับอันนี้ แต่ว่าบอร์ดผมคือแข็งจัดอะดาเวนผม สอง ดาวแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้คือมันออกมาใน shop ใน shop ให้ผมรอบเมื่อกี้นะ เพราะว่าผมมีแพรอยู่แล้วนะครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็ รอบสามขีดเจ็ดนะครับ มี Cipher มาให้เรา cash out แต่ว่าผมยังไม่เอานะ ผมเก็บยาวนะครับ นู่นแหละห้าขีดห้าแล้วผมค่อยเอา <laughs> เพราะเลือดผมเหลือเยอะด้วยนะครับ เก้าสิบฝาแล้วบอร์ดผมค่อนข้างแข็งด้วย ผมก็เลยแบบยาวๆได้เลย แล้ว Living Force แม่ง drop ไอ้นี่มาให้ผมอีกครับ Artifact แล้วได้เป็น Rapid Fire Cannon รอบนี้ก็คือพี่เคผมจะแบบตีไกล ตีไกลเท่าตัว backline แน่นอนไหน <laughs> คือแบบโคตรโหดรอบนี้เกมแม่งอวยจัดเสิร์ฟคอนเทนต์จัดๆเลยเคตีไกลนะครับผมก็หามาอยู่หลายคลิปแล้วแหละเอออยากจะเล่นนะครับในที่สุดคลิปนี้ก็ได้เล่นแบบ full board สักทีเนาะเออคือเอาเรื่องจัดนะครับ ก็เดี๋ยวมาถอดของให้ดาเวนก่อนดีกว่า เพราะว่าดาเวนผมจะเอาไอตัวของ Last Whisper ใส่ให้ตัวอื่นแทนนะครับ ผมได้เซริมาแล้วเนาะก็น่าจะเอาให้เซริถือแทนนะครับ แล้วก็ให้ดาเวนถือของไอ พีเคไปก่อนนะ อันนี้ผมน่าจะอยู่เวลแปดเนี่ยผมผมน่าจะแวะ roll นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอยากจะ หาตัวของเซตให้ได้นะ อยากจะเปิดเป็นห้า Cipher ให้ได้นะครับ อยากจะเก็บ stack ให้ได้ยาวๆเลยครับจนห้าขีดห้าแล้วค่อย cash out อ่ะพี่เคเจอหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปเล่นกัน late game แล้วกัน แต่ผมอยากจะเจอห้า Cipher ก่อน ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะ roll ที่เวลห้านะครับ โอเคนี่ผมก็ได้ของให้เซรีค่อนข้างจะดีนะ เดี๋ยวหากุนซูให้มันอีกชิ้นหนึ่งก็คือโหดเลย ก็จะเล่นเป็น carry หลักๆ สองตัวนะครับ ตอนนี้ก็คือเซรีกับดาเวนนะ แต่ถ้าเกิดได้พี่เคมาผมก็จะเอาของจากดาเวนไปให้พี่เคแทนนะครับ แล้วก็ให้พี่เคแบกแทนดาเวนเลย โอเคก็นั่นแหละครับ แล้วมันมีคนเล่น contest เราด้วยนะ คือบอร์ดนี้เลยจริงๆผมก็อยากจะหาดาเวนสามดาวด้วย แต่แม่งโดน contest เฉยเลยพี่ชายเอามาจากไหนก็ไม่รู้ไม่แย่งเราเล่นเฉยเลยเชื่อตอนแรกผมเห็นเขาเล่นบอร์ดอื่นอยู่นะอยู่ดีๆแม่งอยากจะมาเล่น Cypher เฉยเชี่ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ใครจะเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปนะครับ Augment สุดท้ายนี่ผมหยิบเป็นเมสวิลนะครับ เพราะว่าผมอยากจะได้หมัดมาทำให้บอร์ดเรามันคิแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ จากความสามารถของเมสวิลเนาะบวกอัตราคิไป ยี่สิบ เปอร์นะครับ โอเคผมขึ้นเวลแปดแล้วผมก็น่าจะ roll นิดหนึ่งนะ หาเซตให้เจอนะครับ แล้วก็เผื่อจะฟุกฟุกเจอพีเคนะครับ แล้วเรียบร้อยไงไอ้เหี้ย คือเกมแม่งอยากให้เล่นจัดเลยทุกคนไอ้เหี้ย roll เวลแปดเจอพีเคเอาดิมาดิ รู้เลยไอ้ไอ้คนที่ contest เราเมื่อกี้คือแม่งตั้ง Cypher ได้แบบ full board เลยอ่ะเออคือแม่งแย่งเราเล่นเฉยนั่นแหละผมก็เลยหาดาเวนไม่เจอนะครับ เพราะว่าโดนอ่าโดนตัดไปหมดเลย โอเคอันนี้ผมก็ได้ของเอ้ยไม่ใช่ได้ของได้พีเคมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะใส่ของให้มันเลย อีกชิ้นหนึ่งผมน่าจะใส่เป็น ไอ อี ให้มันนะ เดี๋ยวน่าจะถอดจากเซริมาให้นะครับ แล้วก็คือพีเคผมตีไกลแน่นอน <laughs> ตีไกลเท่า backline สี่ช่องไอ้จะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดจริงหรือเปล่าแล้วพีเคตีไกล ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบอร์ดผมยังไม่ได้ cash out เลย ส่วนในรอบวงนี้ผมได้มาเป็นเซตเรียบร้อยนะครับ ถือตะหลิวด้วยไอ้ตะหลิวนี้ผมน่าจะเอาไปทำเป็นพวกตาเดวินิคอปได้นะ หรือไม่ก็ตาแบชชั่นนะครับนั่นแหละถ้าเกิดได้พวกตาเวนิคอปมาก็จะดีกว่านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปทำตาอะไร โอเค อันนี้ผมก็ roll ไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่เวลแปดนะ เผื่อแบบจะเจอไอตัวของดาวเวนสามดาวให้ได้นะถ้าเกิดไม่เจอจริงๆผมก็จะรีบขึ้นเวลแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังอยู่ roll นะครับ เพราะว่าผมอยากจะตัดตัวไอ้เชี่ยนั้นด้วยที่มันมาแย่งเราเล่นเฉยเลย มันเห็นเราเล่นอยู่นะทีแรกอะแล้วมันก็อยากจะเล่นนะใช่เลยผมแบบ roll ยาวเลยเพราะว่าผมอยากจะหาดาวเวนสามดาวก่อนมันนะครับ อันนี้คือความแบบมันไส้ล้วนๆเลย อันนี้นะครับไม่ได้มีอะไรเลยคือจริงๆผมน่าจะเก็บตังค์ขึ้นเวลเก้ามากกว่า แต่ที่ผมทำตอนนั้นคือผมหมั่นไส้ล้วนๆเลย จากที่ลองเล่นมาทั้ง stage สี่ผมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะแค่ตีไกลนะครับ มันไม่ได้แบบเวอร์เท่าเซตสิบสามที่เป็นน็อกเทิร์นตีไกลอ่ะเออมันก็แบบเล่นได้แหละขำๆนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะ <laughs> คือเอาเล่นขำๆได้นะครับ โอเค อันนี้คือเข้ารอบสี่ขีดเจ็ดเรียบร้อยนะครับ ผมก็เก็บต่อนะ ผมยังไม่ cast นะครับ เพราะว่าเลือดผมเหลือเยอะอยู่บอร์ดผมก็พอไปได้อยู่ ผมก็เลยแบบเก็บต่อยาวๆไปเลยนะ อันนี้ผมได้เป็นการเล่นมานะครับ ซึ่งผมเล่นแน่นอน เพราะว่าการเล่นมันจะทำให้เราได้ mod พวกเอ่ อ Rapid Fire เอามาใส่พีเคได้ หรือไม่ก็เป็นพวก mod เดวินิคอปอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็คือผมเล่นแน่นอนการเล่นตัวนี้มันจะทำให้เราแบบเหมือนเหมือนได้เหมือนได้ stat มาอันนึงอ่ะเออก็เลยคือเก็บแน่นอนครับการเล่นตัวนี้แล้วได้มาสองตัวแล้วด้วยเนาะ โอเคได้เป็นเซตมานะครับ แต่ว่าเซตผมยังไม่สองนะก็คือโดน contest แล้วเซตมันก็เลยไม่สองอ่ะ อันนี้คือผมไม่ชัวร์ว่าผมจะ roll ต่อหรือเปล่าหรือว่าผมจะเก็บตังค์ดี นี่ผมได้มาเป็นตาเดวินิคอปนะครับผมก็เอาใส่ให้เซตไปนะ ก็คือเซตผมจะได้มีดูดเลือดจากเดวินิคอปนั่นเองเนาะโอเคผม roll ต่อนะครับ ด้วยความแบบมันไส้ล้วนๆนี่คือจริงๆผมน่าจะเก็บขึ้นเวลเก้าตั้งนานแล้วแต่ผมไม่สนไงผมจะตัดตัวมันนะครับไม่ให้มันเล่นนี่คืออยู่ดีแม่งมัน contest เฉยโอเคก็ roll ไปครับ อันนี้เจอไหม มันจะยังไม่เจอนะครับไอ้กาลิโอก็หกตัวนะส่วนเซตเอ้ยส่วนดาเวนมีเจ็ดตัวนะครับแล้วก็เซตก็ยังไม่สองเลยนี่แหละครับไอ้คนนี้เลยเออคือมันเซตสองไปแล้วอ่ะดูดิคือเกมไปส่งมันเฉยเลยทั้งที่แบบผมเล่นก่อนแท้ๆนะดาเวนมันก็มีเจ็ดตัวนะครับก็คือผมคิดแล้วเกมนี้น่าจะไม่ฮิตแน่นอนนะแต่ว่าผมคิดว่าผมไม่น่าจะขายแน่ดาเวนตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยก็คือผมถือยาวๆแน่นอนแต่ว่าบอร์ดผมยังไม่ได้ cast ไงทุกคนผมก็น่าจะแพ้ไปก่อนนะบอร์ดฝั่งนู้นมันไอ้นี่กว่าฮิตกว่าก็เลยแพ้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ cast ถ้าเกิดผมได้ cast ก็คือผมชนะแน่เดี๋ยวมารอดูกัน โอเคอันนี้ผมก็ roll ต่อนะครับได้เป็นเซริแพ้มาแต่ว่ายังไม่เจอเอ่อเซตเลยคืออยากได้เซตสองก่อนเว้ยแล้วค่อยขึ้นเวลตอนเนี้ย ด้วยความมันไส้ล้วนๆเลย อยากจะได้เซตสองดาวก่อนนะแต่เหมือนจะหาไม่เจอแล้วทุกคน คือผมก็ roll ไม่หยุดนะอันนี้ <laughs> roll ด้วยความหัวร้อนอะตอนนั้นอะแต่ผมน่าจะเก็บกาลิโอกับดาเวนไว้ยาวๆแน่ไม่ขายแน่นอนครับแล้วได้การเลนสองดาวก็คือการ roll เรามันไม่เสียเปล่าและรอบนี้ก็คือได้เล่นแน่นอนการเลนสองดาวนะครับก็คือชิลแล้ว มาครับได้การเลนสองดาวมาผมก็น่าจะเอาไปเล่นแทนเอ่อเซนจูนี่นะเพราะว่าบอร์ดผมไม่ได้ต้องการไอ เอ่อเอ็กโซเทคขนาดนั้นเนาะแล้วก็แบชชั่นมีอยู่แล้วด้วยนะครับจากพีเคแล้วก็กาลิโอผมก็เลยน่าจะขายเซนจูนี่ทิ้งเซนจูนี่ทิ้งเพราะว่าไม่น่าจะได้เล่นนะครับตานี้ส่วนตาเดวินิคอปนี่ผมเอาไปให้การเลนเล่นแทนนะครับเพราะว่าการเลนมันสองดาวแล้วส่วนเซตนี่ผมก็ปล่อยมันโง่ๆไปงั้นแหละไม่ roll อะไรแล้วก็คือผมจะเก็บตังค์แล้วครับหลังจากนี้แล้วก็ใกล้จะ cash out ได้แล้วด้วยนะครับผมใกล้รอบห้าขีดห้าแล้วกับ stack ที่มีอยู่เกือบแปดร้อยครับ value ที่อยู่ในกล่องก็คือประมาณร้อยกว่าคือโคตรเยอะเว้ยเหี้ยคือถ้าเกิด cash มาคือบอร์ดผม spike แน่เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะ cash ได้อะไรนะครับส่วนในรอบวงนี้มีพีเคถือบัตเตอร์กับรัดวิปเปอร์อยู่แต่ผมไม่น่าจะได้เว้ยโอเคแม่งคนเล่นเยอะผมไม่น่าจะได้ไอ้ที่นี่ตัดผมอีกแล้ว แม่งตัดผมทุกอย่าง แทนที่ผมจะได้แบบคอนเทนต์ง่ายๆสบายๆเจอคน contest เฉยเดี๋ยวดูกันว่าเกมนี้ผมสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมน่าจะหยิบเป็นเซริมานะถือ เอ่อ red buff กับลูนานนะครับ ก็น่าจะเอาให้ใส่ให้เซรีแหละ สามชิ้นเนี้ยก็เป็นสองเอ่อสองลูนานหนึ่ง red buff นะครับ แล้วก็ Living Force ผมก็ใกล้จะได้แล้วได้แล้วด้วยนะครับ ส่วน Cash Out Cypher รอบนี้ได้เป็นมอนโดสี่ดาวกับสาม Warmog แสงเชี่ยคือพี่เคผมเลือดเยอะแน่นอนอย่างที่ทุกคนเห็นเป็นในหน้าปกนะครับ ไอ้เชี่ยคือพี่เคผมเลือดเกือบหมื่นได้แน่ๆเพราะว่าผมจะเอามอนโดตัวนี้ให้พี่เคกินอ่ะไอ้ที่คือบ้าจัด ส่วนนี้ผมน่าจะถอดไซเฟอร์ทิ้งแล้วเพราะว่าผมไม่ได้จะเล่นไซเฟอร์เป็นตัวแบกนะผมน่าจะเอามอนโดเป็นตัวแทงหลักนะครับใส่สาม Warmog แสงแล้วก็ได้ splash ของบุยเซอร์มาด้วยนะเมื่อกี้ลืมพูดนะครับ ก็น่าจะเอาใส่ให้กาเลนไปนะ กาเลนจะได้เลือดเยอะขึ้นนะครับ อันนี้คือผมเล่นไม่ทันนะเว้ย <laughs> เล่นไม่ทันนี่ก็คือนั่นแหละครับบอร์ดมันเต็มอะ bench มันเต็มอะผมไม่อยากขายไอ้กาลิโอกับไอ้ดาเวนเนี่ยซึ่งผมก็รู้ทั้งรู้แล้วว่ามันจะไม่ฮิตนะครับแต่ผมไม่ขายแน่เพราะผมก็ไม่อยากให้มันฮิตเหมือนกัน แต่ในรอบนี้ผมได้ mod ของการเล่นเรียบร้อยนะครับ มี Rapid Fire mod มาให้ไง ซึ่งพีเคผมก็จะได้ตีเร็วขึ้นจาก Rapid Fire นะครับ ก็คือเอาเรื่องแน่เคเราตานี้ โอเค นี่ผมก็น่าจะขายเซนจูนี่ทิ้งไปนะ แล้วก็เก็บมอนโดมานะครับ มอนโดผมสล็อตไม่พอว่ะ ไม่งั้นผมจะเก็บมันได้สี่ดาวเนี่ย ผมน่าจะต้องขายสักตัวหนึ่งทิ้งไปก่อนว่ะ ไม่กาลิโอก็ไอ้นี่แหละ เออ ไม่งั้นคือ bench มันไม่พอที่จะเก็บเว้ย โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ กาลิโอสี่ดาวกับไอ้นี่ พีเคเราที่จะเอาให้เอ่อมอนโดให้พีเคกินแล้วมาดูเลือดพีเคกันนะครับว่าพีเคเราจะเลือดเท่าไหร่แล้วจากการกินของมอนโดจะกินการกินเลือดมอนโดลดไปประมาณ สามสิบเปอร์แล้วพีเคผมได้เลือดมาเป็นบาร์โค้ดเลยเชียเลือดอยู่มีอยู่ เจ็ดพัน <laughs> มาดูนะครับว่าผมจะสามารถชนะไอ้ที่เล่นคอนเทนต์เราได้หรือเปล่านะครับ ก็คือพีเคเราแบบ full buff อะ full buff จริงๆอะทุกคนเอ้แบบ full แบบ full จริงๆอะรอผมได้ artifact อีกชิ้นหนึ่งก่อน แล้วถ้าเกิดได้เป็นตีไกล ซึ่งมันได้แน่นอนครับ เพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วในหน้าปกแล้วว่าผมได้สาม artifact ตีไกลนะ นี่เลยครับ ได้มาแล้วเรียบร้อยเป็น Rapid Fire Cannon นะครับ ก็คือพี่เคแบบ full โคตรจะ full แบบ full content จัดแต่ตาเนี้ยไอ้เหี้ย พี่เคตีไกลบวกมอนโดที่แบบเลือดโคตรเยอะแล้วพี่เคเราก็คือแบบไอ้นี่แน่นอนอ่ะไอ้ก็คือแบบเลือดเยอะแน่นอนอ่ะถ้าเกิดมันสองดาวนี่เลือดอาจจะถึงหมื่นได้เลยหรือเปล่า แต่ในหน้าปกที่ผมแคปไว้มันน่าจะประมาณ แปดพัน กว่าๆปะซึ่งก็เกือบอยู่นะ เออ เกือบสองหมื่นนะ ถ้าเกิดผมเล่นเป็นสี่บุยเซอร์นี่อาจจะถึงหรือเปล่าเนี่ยมารอดูกันนะครับ ส่วนสถานการณ์ผมตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งนะ เลือดสี่สิบหกนะครับ ตอนนี้ผมได้ที่ถอดของมาแล้ว ผมก็เลยใส่ไอ้พีเคเป็นสามของตีไกลได้เลย <laughs> คือโคตรจะ full เว้ยคือบ้าจัดตานี้ แล้วผมทุบ item ของเซริแม่งได้มาเป็น full tank ล้วนเลย ผมไม่มีตัวให้ถือแล้วผมก็เลยให้เซตถือแล้วกันให้เซตเป็นแทงไปแล้วครับล่าสุด <laughs> เออแล้วผมจะเตือนอย่างหนึ่งนะครับก็คือไอตัวของ Renekton เนี่ยหรือว่าพี่เคเนี่ยถ้าเกิดทุกคนไม่ขยับไอตัวช่องที่มันให้กินน่ะขยับช่องมันอ่ะมันจะมีโอกาส bug นะครับบางทีมันจะไม่กินเลือดนะเว้ยเดี๋ยวรอดูมีมีมีรอบที่ผมลืมด้วยในเกมเนี้ยคือแม่งไม่กินเลือดมอนโดเฉยเลยแล้วมันก็เกือบตายเพราะว่าเลือดมันไม่เยอะนะครับตาเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีอยู่ตาหนึ่งที่ผมลืมขยับนะครับเออแล้วผมไม่รู้ด้วยแหละตอนนั้นว่ามันบั๊กอยู่นะอันนี้ก็เลยมาเตือนกันนะครับเผื่อเอาไปเล่นตามแล้วเคมันไม่กินเลือดแล้วเลือดมันน้อยลงนะครับตอนนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะผมก็น่าจะเก็บตังค์ขึ้นเวลเก้าแล้วนะครับไปหาเคสองดาวดีกว่าเพราะว่ายังไงผมก็ไม่ฮิตอยู่แล้วอ่ะไอ้พวกกาลิโอกับไอ้ ดาเวนอ่ะยังไงมันก็ไม่ฮิตอยู่แล้วผมน่าจะเก็บตังค์ดีกว่าไปเวลเก้านะครับ แต่คือพี่เคผมยังไงก็ไม่ตายแน่นอนไอ้เชี่ยเลือดโคตรเยอะแล้วมนโดผมก็แบบแทงโคตรๆ <laughs> คือแบบ full เลือดอะแต่ว่ามันมีแต่เลือดนะมันไม่ได้มีไอ้พวกเกราะอะไรเท่าไหร่นะครับก็คือเน้นเลือดอย่างเดียวเลยสาม Warmog's แสงแคทเอามามันอยู่นะตานี้นะครับถือว่าเสิร์ฟคอนเทนต์ให้เราแบบหนุกๆเลยอะ <laughs> โอเคก็ปิดไปอีกหนึ่งนะครับตานี้น่าจะเหลือประมาณสามคนสุดท้ายแล้วในนี้แต่อย่างที่บอกไปครับว่าเคตีไกลมันไม่ได้โหดเท่าไหร่นะ damage มันก็ไม่ได้เวอร์นะครับแต่ละรอบส่วนอันนี้คือ mod ของการเลนนะครับได้เป็นตาแบชชั่นมาผมก็น่าจะเอาไปใส่มอนโดแน่นอนครับมอนโดเราจะไม่มีเกราะเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะ คือโหดขึ้นแหละมอนโดเรานะครับ เหลือสามคนสุดท้ายแล้วนะตอนนี้นะครับก็น่าจะเก็บตังค์ไปก่อนขึ้นเวลนะไปหาพีเคสองดาวดีกว่าผมน่าจะ roll หลังวงล้อนะครับทุกคนไม่น่าจะ roll ตอนนี้แล้วก็มีไอตัวของไอ้นี่เนียนอยู่ในบอร์ดผมตั้งนานแล้วไอ้วายเนี่ยไอ้เชี่ยผมลืมถอดมันออกไปเลย <laughs> แม่งเนียนอยู่ในบอร์ดผมนานแล้วลืมนะครับจริงๆมันควรเล่นแค่สามไซเฟอร์พอเพราะว่าเราไม่ได้เล่นไซเฟอร์เป็นอ่า carry หลักกันเนาะเราเล่นพีเคแล้วครับน่าจะไปเติมอย่างอื่นมากกว่าผมแค่ผมผมคิดว่าผมน่าจะไป cap board ที่สี่ bruiser นะเลือดอ่ามอนโดเราจะได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็เคเราจะได้เลือดเยอะขึ้นด้วยโอเคอันนี้เจอคนที่เล่น contest เราเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไหวกับผมหรือเปล่า ก็คือไม่ไหวไงโดนไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ไอ้สองคนที่เหลือนั้นเลือดเหลือกันหลักหน่วยแล้วก็ซึ่งเลือดเราเยอะด้วยนะผมน่าจะ nerf board หรือเปล่าเพราะว่าผมอยากจะได้แบบคอนเทนต์พีเคสองดาวนะครับไม่น่าจะรีบชนะหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวมารอดูเอานะครับเดี๋ยวผมลอง roll ดูก่อนเผื่อแบบเจอเคสองดาวนะครับโอเคอันนี้ผมได้เป็นกากัสมาผมก็เอาไปลงนะครับเพราะว่ามันติด bruiser นะ bruiser ผมสี่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เคเราก็ได้เลือดเยอะขึ้นแล้วก็มอนโดเลือดเยอะขึ้นด้วยนะเฮ้ยเจอเป็นไอตัวของเอ่อโคโบโกะนะครับจริงๆผมน่าจะเอามาเล่นนะลืมนะครับอันเนี้ย <laughs> ลืมว่าโคโบโกะแม่งเป็นไอ้นี่ bruiser นะลืมจริงๆอันนี้นะครับขออภัยเลยลืมจริงๆจริงๆน่าจะเอาไปแทนไอตัวของเอ่อไอเนี้ยไอชื่ออะไรนะมอนโดเอ้ยพี่มอดอะเออน่าจะเอาไปแทนมอดนะผมลืมนะครับอันนี้ได้เป็นมอดสองดาวมานะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกครับเพราะว่าได้มามันก็ไม่มีของอยู่ดีแหละโอเคก็น่าจะเล่นบอร์ดนี้ไปก่อนแล้วพี่เคเราตอนนี้เลือดเท่าไหร่นะครับให้ผมเดานี่น่าจะ แปดพัน เรียบร้อยนะเพราะว่าผมเปิดสี่ bruiser แล้วนะก็คือเคเลือดโคตรเยอะไอ้ยังไงแม่งก็ไม่ตายแน่นอน <laughs> มาในรอบนี้ผมน่าจะ nerf board ก่อนนะครับเพราะว่าผมอยากได้เคสองดาวมาทำคอนเทนต์ด้วยเอ้ยเราได้มาเรียบร้อยนะครับแต่ว่าผมไม่น่าจะไม่น่าจะรีบนะผมตัดสินใจขายพวกดาววงดาวเวนอะไรทิ้งไปเลยเพราะว่ามันไม่ฮิตอยู่แล้วไอคนนั้นมันก็ไม่น่าจะฮิตอยู่แล้วมันเหลือเลือดสาวนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมไม่อยากมารีบตายไงให้มันทรมานนะครับแต่ผมน่าจะ nerf board ก่อนแล้วก็ค่อยไปตบมันรอบนู่นให้มันเสียเวลาไปเล่นๆนะครับเพราะยังไงมันก็สู้เราไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> นี่คือผม nerf board ไปก่อนนะครับมาน่าจะแพ้แหละเพราะว่าเคกับมอนโดไม่น่าจะแบกไหว ไม่น่าจะแบกได้นะครับฝั่งตรงข้ามมันมันฮิตแล้วนี่หว่าดาเวนไม่ใช่แม่งฮิตเฉยเลยทั้งที่แบบผมเก็บไว้โคตรเยอะไม่อะไรของมันวะ นั่นเกมอะไรวะเนี่ยคือโคตรหงุดหงิดอะตอนนั้นนะคือผมเลี้ยงไปก่อนนะครับไม่รีบไม่รีบให้มันให้จบเกมนะแต่จริงๆมันก็ไม่ไหวผมหรอกถ้าเกิดผมลง full board แต่นี้ผม nerf board ไปก่อนดูดูกันว่า รอบเอ่อเจ็ดขีดหนึ่งมันจะมีอะไรมาปาฏิหาริย์ใส่ผมหรือเปล่าแต่จริงๆคือบอร์ดมันก็เวอร์นะมันมีไอตัวของเอ่อการเบรกแสงด้วยนะครับน่าจะได้มาจากไซเฟอร์แหละน่าจะ cash out ไปนะครับได้ไซเฟอร์มาส่วนอันนี้ผมหยิบมาเป็น Warmog นะครับของจากรอบคีฟนะเพราะว่าผมอยากจะให้เลือดบอร์ดเรามันเยอะขึ้นนะครับใส่ไปให้การเรียนเลือดเพิ่มไปอีก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงไปเป็นสี่ bruiser เรียบร้อยนะครับเหมือนบอร์ดเหมือนเดิมเลยส่วนนี้ผมทุบของจากเซตทิ้งนะครับเพราะว่าผมอยากจะให้เอ่อเซตมันใส่ของดีๆมากกว่าแม่งใส่ของแท้งโง่ๆอยู่นะ <laughs> เนี่ยทุกคนแล้วดูรอบนี้เห็นไหมเคผมไม่กินเลือดมอนโดเว้ยดูดิเห็นปะมัน bug หรืออะไรไม่รู้นะแต่เพราะว่าผมไม่ได้ขยับเลยนะคือมอนโดมันก็อยู่ช่องเดิมนะครับมันไม่กินเลือดเฉยเลยผมเกือบจะแพ้เลยนะเพราะว่าเคผมก็เกือบตายนะครับตอนนี้โดน skill อะไรก็ไม่รู้มาเรื่อยๆเลยเห็นปะเนี่ยเกือบตายแล้วทั้งที่แบบจริงๆมันน่าจะกินเลือดแล้วพี่เคผมก็ไม่ตายแน่นอนอ่ะเพราะว่าเลือดมันเยอะเว้ยแต่ว่ารอบนี้ผมก็เกือบอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วครับเพราะว่าเลือดผมเหลือเยอะอยู่ยังไงผมก็ไม่ตายแน่นอนชีวิตผมมีน่าจะมีสองชีวิตแต่ว่าผมก็ชนะไปได้นะครับทั้งที่พี่เคผม bug แท้ๆเดี๋ยวพี่เคตีไกลผมเอาให้ไง <laughs> ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ให้ดูไปนะครับผมขำแอบมันไส้อยู่นะตอนที่ผมเล่นตอนนั้นนะคืออยู่ดีๆแม่งมาเล่นเฉยเลยตอนแรกไม่มีคนเล่นแล้วนะแต่ว่าแม่งมาเล่นแล้วแม่งก็โลฮิตก่อนผมด้วยคือโคตรจะหงุดหงิดแต่ตอนนั้นนะแต่ก็นั่นแหละก็คือว่าจบไปตานี้ผมก็ชนะมาได้นะครับกับพร้อมพี่เคตีไกลกับมอนโดเลือดสองหมื่น <laughs> แล้วพี่เคเลือดกับหมื่นโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วก็คำพูดคำจาใดไม่สุภาพขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอารมณ์เกมล้วนๆเลยตอนนั้นนะครับไม่ได้มีอะไรเลยถ้าเกิดพูดไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมเออแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนก็สามารถจิ้มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนผมเนาะถ้าเกิดเป็น member ไว้มีโอกาสผมจะทำคลิปที่แบบเป็นคอนเทนต์ของ member โดยเฉพาะมาให้ดูนะครับเดี๋ยวไปเจอกันแล้วกันอันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน